7 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ ผมอยู่ที่เมืองไกรสรพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขตนะครับ จริงๆว่าจะไม่มาแต่ว่าไอ้อ้วนนะครับ มันไป <coughs> วนเอา ก็เลยต้องมาด้วยนะฮะ ก็มาคราวนี้ก็เซเว่นก็จะมาเปิดสาขาใหม่ตรงนี้นะครับ ตรงแถวๆกับคิวรถนะ อยู่ติดกับโรงแรมบีบีนี่นะครับเนี่ย พบกันอยู่ที่นี่ไวๆนี้ ตรงแถวๆคิวรถเนี่ยนะครับคิวรถสะหวันนะเขตนะฮะ สะหวันนะเขตนั้น <coughs> ผมขอชมเชยนะ เป็นเมืองใหญ่ แต่คิวรถมีอยู่คิวเดียวเนี่ยนะครับ เมืองกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกนะครับ มีคิวรถอยู่2คิวอย่างเงี้ยนะฮะ แต่สะหวันนะเขตนี่คือเมืองใหญ่นะครับแต่ว่ามีอยู่ อ๋อนี่น่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มานะฮะมีทหารด้วยนะครับ โรงแรม BB นะ BB Hotel นะครับที่นี่นะฮะ โอ้โรงแรมโอเคเลยนะโรงแรมนี้นะครับผมมากินข้าวมากินกาแฟบ่อยนะครับตรงนี้นะ BB Square บรรยากาศยามเช้านะครับ ตรงโน้นคือคิวรถ อากาศเย็นๆนะครับ แต่สายๆมาก็ร้อน ท่าแขกขัวเซ หน้าแดงสวรรค์ ตลาดสวรรค์ไซนะครับ เห็น พยากรณ์อากาศเขาบอกว่าฝนจะมีฝนมานะ วันที่10กว่าๆเนี่ยนะครับ เห็นว่าอย่างนั้นจะหนาวอีกรอบหนึ่งว่าอย่างนั้นนะฮะ ฮานมินิมาร์ทอาเมา เมื่อไม่กี่วันก่อนนี้ก็มี คลิปเกี่ยวกับ บ่าวลาวนะครับ ขายคำที่ไทยนะครับ ซื้อคำบอกว่า 99.99 นะฮะ แต่ไปขายที่จริงๆแล้วมันถูกยัดไส้นะครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้ ซื้อคำนะ แต่จริงๆแล้วคำหรือทองคำนี่มันก็ มันเอาไปติดตัวที่ไหนก็ได้นะครับไปแลกเงินที่ไหนก็ได้อะไรอย่างนี้เนาะ เหมือนสมัยก่อนคนเวียดเกียวเวียดนามนะครับ อพยพมาก็ พกทองคำมานะไม่ได้พกเงินอะไรอย่างเงี้ยนะ บางคนนะครับ แล้วค่อยมาเปลี่ยนเป็นเงินเอา สำหรับคนที่มีทองคำนะ แต่ร้านคำนี่มันไม่ซื่อก็จะแบบว่ายังไงนะแบบ ยัดไส้นะครับ ก็ต้องระวังให้ดีเวลาซื้อทองคำนะครับก็ต้องซื้อร้านที่มัน น่าเชื่อถือนะครับ แต่การใส่ทองคำนี่ ใส่คำนี่ก็เป็นเรื่องที่ผมบอกเลยนะครับว่ามัน อันตรายนะครับใส่ไปนั่นมานี่นะครับอันตราย ยิ่งสมัยนี้มัน โจรเยอะนะครับชุกชุมไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนนะครับ ประเทศลาวนี่ก็มีข่าวบ่อยประเทศไทยก็เหมือนกันนะฮะ ตลาดสวรรค์ไซ ไปหาข้าวกินนะหาข้าวเช้ากินนะครับก็คุยกันไปด้วยนะครับ เดินออกกำลังกายแล้วก็ หาอะไรกินด้วยนะครับ ก็รถขนส่งสินค้าเกษตรนะครับ มาส่งที่ตลาดนี้นะ สะหวันนะเขตนี้มีสามล้อนี่เยอะนะครับสามล้อเครื่องหรือสกายแล็บนี่เยอะนะครับ ที่จอดรถจักร นี่กล้วยนะครับเนี่ย กล้วยนี่จะมาจากทางเซโปนทางโน้นนะครับ ส่วนผักพวกนี้จะมาทาง จำปาสักนะครับ ทางปากซ่องอะไรพวกเนี้ยนะฮะพวกกะหล่ำพวกอะไรเงี้ยนะครับ ผักจะเยอะครับ ช่วงนี้จะผักเยอะหน่อยนะเพราะว่าเขาปลูกผักกัน โอ้ มันหัวใหญ่จังเลยนะ ขิง ข่า หัวใหญ่มากๆเลย
บ่ได้เอาไปติด
อันนี้ปลาแดก โอ้ป่า อย่างน้อยนี่เนาะ ปลาในน้อยนะ ของ วันนี้ถ้าไม่ค่อยมีของที่มัน ไอ้นั่นนะครับมีแต่ผักเป็นหลักเลย มีแต่ผักเป็นหลักนะ หอย ปลา โอ้มาคราวนี้มัน ไม่เหมือนมาเดือน ปลายฝนนะครับของขายจะเยอะน่าดูมากเลยทั้งกบเขียดอะไรเยอะแยะมากมายเลยตอนนี้มันจะ ไม่ค่อยมีแล้วมีแต่ผักนะครับ อาหารจากธรรมชาตินี่หา ได้น้อยแล้วนะฮะ <laughs> มาช่วงนี้นะครับ ถ้ามาเดือน9เดือน10นี่แบบของขายเยอะมากๆเลยนะ เต็มตลาดเลย อาหารธรรมชาตินะพวกจิโป่มจิรออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ต้องสงสัยต้องรอหน้าแรงอ่ะ ต้องรอหน้าแรงฤดูแรงอะไรอย่างเงี้ยนะพวกไข่มดแดงพวก แมงแคงจะออกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็เป็นช่วงของมันอยู่นะครับ เนี่ยฮะตลาดสวรรค์ไซเป็นตลาดใหญ่นะครับถ่ายให้ดูบ่อยแล้วเกินหลายคนคงจะแบบ เบื่อดูแล้วล่ะ แต่ผมจะมาหาข้าวกินนะครับ มากินกาแฟแล้วครับมาหาข้าวกิน บรรยากาศตลาดนะครับ ตลาดใหญ่มากๆเลยนะ ศูนย์อาหารอยู่ทางนี้นะครับ ร้านเวียดเนี่ยเขาจะมากินร้านเวียดนี่ประจำนะครับ จะมากินครับกินกาแฟก่อน ก็มากินกาแฟร้านนี้นะครับ กาแฟ JM เนี่ยแหละ กาแฟแบบโบราณนะครับ นั่งนานนะรอบ่าวคำเนี่ยไม่รู้จะมาตอนไหนเนี่ย มันจะไล่แล้วเนี่ย เขาก็จะมากินข้าวปุ้นมากินเฝอกันนะครับ ตอนเช้านะครับนี่ฮะ มากินข้าวก่อนนะครับ หานสาวเวียดเนี่ยแหละ
เวียดนาม
สาวเวียดนามเมืองอย่างเมืองเว เวียดนามลาวโอ้เวียดนามลาว คือแกอยู่เวียดนานละโอ้ยแกอยู่ลาวดนแล้ว โอ้ผู้สาวคืองามเลยวัน
เจียวหวานด้วยนี่
รับมาอย่างอีก
เอาอย่างเอกขึ้นหัก
เอา เอาอย่างบ่ไข่บ่เอา
ป้า
เอาปลา ข้าได้เบิ่งผู้สาวอยู่นะโอ้
ใจลอย
ผู้สาวซื้ออย่างเนี่ยสาวน้อยเนี่ย
สื่อนอม
ซื้ออย่างก็
ที่หนอม
หนอม เป็นตาทุนุถนอมโอ้ยเพิ่น <laughs> เดี๋ยวเพิ่นสิถือเพิ่นให้ละ
จานให้เป็ดบ่เต้าหู้ยอ
เอาเต้าหู้เอาเต้าหู้
เป็ดเด้ เอาหัวเอาฮะ
เต้าหู้ยอ
เป็ดบ่
บ่
บ่เนาะ
กินยากแขวบ่ดี เอ๊ะอย่างซี่แล้วพอเห็นผู้สาวน้อยแล้วก็กล้องมันปิ้นไปทางอื่นเลยนะ
อืม
<laughs>
แนมอาหารแนมเป็นผู้สาวแล้ว
ต้อง5,000ด้วยเนี่ย อ่าน
ทานดัง
อ่านเจเพิ่นนี่กับสาวน้อยเนี่ย
สาวนวลด้วยป่ะ
สาวหนอม
สาวนอมโทษไอห้องซื้อผิด
กลับแล้วครับทีเนี้ย ตลาดนี้มีกระทั่งเทคนะฮะตืด เปิดเพลงตืดสุดยอดมาก ส่วนนี้พวกขายของแห้งนะครับขายส่ง แดดแล้ว ตลาดสวรรค์ไซนะครับโซนขายเครื่องต่างๆนะครับ ตลาดนี้ตลาดใหญ่มาที่เดียวก็สากกระเบือยันเรือรบนะครับเรือรบ เพียบ เป็นคำเปรียบเปยนะครับ <laughs> สากกระเบืออาจจะมีขายนะครับแต่ว่าเรือรบอ๋อมีเรือรบนะครับ เรือ พลาสติก <laughs> อันนี้จะเป็นคิวตลาดรถสองแถวนะครับ หลัก35วีระ เซโปน เซโนนะครับ จำพร เนี่ยรถไปเซโปน แดดออกแล้วนะครับ ไม่ไหวแล้ว กลับที่พักครับ